ผมชื่อปิยวัฒน์จลานะครับ ชื่อเล่นชื่อหมูครับ ก็ตอนนี้ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับศูนย์การเรียนรู้แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ แล้วก็มีเป็นส่วนของบริการนะครับ เราใช้ชื่อแบรนด์ว่าภูกะเหรี่ยง มันมีสิ่งหนึ่งที่บรรพบุรุษส่งให้ก็คือที่ดิน เราต้องใช้พื้นที่ที่เรามีอยู่นะครับให้มันสร้างรายได้ได้มากที่สุด ตอนที่มาทำใหม่ๆก็เริ่มตั้งโจทย์กัน แล้วก็มองว่าตัวเองมีอะไรที่มันสามารถสร้างรายได้ได้ ซึ่งผมถนัดในเรื่องของอาหาร ก็เลยเริ่มจากเปิดสวนเป็นแหล่งท่องเที่ยว ให้คนมาเที่ยว แล้วก็เริ่มขายเครื่องดื่มขายอาหารอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สิ่งที่เราอยากทำมากที่สุดก็คือเราทำเรื่องของศูนย์เรียนรู้ ให้บริการในเรื่องของการให้ความรู้กับผู้สนใจในเรื่องของกิจกรรมทางด้านการเกษตรต่างๆ คนส่วนใหญ่พอทำศูนย์เรียนรู้ปุ๊บรายได้มันจะมาจากการขายเครื่องดื่มการเป็นคาเฟ่ใช่ไหมครับหรือว่าการเก็บบัตรเข้าชม ปัญหาที่ผมพบคือต้อง balance ทั้งตัวภาคบริการนะครับแล้วก็ภาคการผลิต มันจะต้องเป็นผลิตในเชิงของเอาไปบริการได้ เราเหมือนกับเราพัฒนาคนที่อยู่กับเรามาตลอด พออยู่กับเรามานานปุ๊บ skill พวกนี้ครับมันก็เริ่มสั่งสมไปเรื่อยๆ บางมุมมันอาจจะยากแต่มันก็เริ่มแก้ไขได้ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับมาช่วยผมโดยหลักเลยนะก็คือ1เรื่องของเงินทุน อยากซื้อเครื่องจักรแบบนี้ซื้อรถดำนาโดรนสำหรับพ่นสารอินทรีย์อย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องของความรู้ เพราะตอนนั้นเนี่ยคือต้องการที่จะพัฒนาเนาะให้มันมีรายได้ในการผลิตมากขึ้น อุปสรรคที่คุณคิดว่าเป็นอุปสรรคมันจะเริ่มสอนคุณ และคุณจะเริ่มคิดออกเพราะผมเชื่อว่าถ้าขยันและอดทนเนี่ยมากกว่าคนอื่น มันต้องมีคนที่ยอมแพ้เราไป และนั่นแหละเราจะชนะมัน